สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่บ้านงานครัวก็จะนำเสนอถึงวิธีการในการเก็บเนื้อสัตว์ก่อนที่จะนำเข้าสู่ช่องฟิชนะคะ เพื่อให้สะดวกในการที่จะนำมาใช้ปรุงอาหารในแต่ละมื้อนะคะ เราก็หลังจากที่เราซื้อเนื้อสัตว์มาอย่างเช่นอันนี้เราซื้อเนื้อไก่นะคะ เป็นในส่วนของสันในไก่ ซื้อมาเสร็จนะคะ เราก็นำมาล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กระชอนผึ่งให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นเสร็จก็นำมาแพ็คเป็นสำหรับในแต่ละมื้อในแต่ละมื้อนะคะ อย่างนี้ ซึ่งเราก็กะปริมาณให้เหมาะกับ จำนวนคนนะคะในการที่เราจะทานแต่ละมื้อนั้นว่าประมาณแค่ไหน อย่างเช่นนี่เราสองคนเป็นหลักก็สันในไก่ประมาณสัก สี่ชิ้นถึงห้าชิ้นนะคะต่อมื้อค่ะ เราก็ใส่กล่องเล็กๆแพ็คไว้นะคะ นี่ก็คือจะเกิดความสะดวกในการที่นำมาใช้ในการปรุงอาหารในแต่ละมื้อค่ะ นี่ก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆในการที่จะ เก็บเนื้อสัตว์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ไก่นะคะ สันในไก่ ทีนี้ถ้าเกิดจะเป็นกุ้งหรืออะไรก็เหมือนกันนะคะ เราก็หา กล่องนะคะในการแพ็คเก็บนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ใช้ในแต่ละมื้อนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นคลิปเล็กๆนะคะ ในการที่จะนำเสนอถึงวิธีการในการเตรียมเนื้อสัตว์นะคะ ที่เราซื้อมาเข้าสู่ ช่องฟิชเพื่อเตรียมใช้ปรุงในแต่ละมื้อ